<coughs> จากเรื่องราวของทางด้านข่าวเด่นอุบลนะครับเราไปถึงประเด็นร้อนครับ ประเด็นร้อนที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ครับเป็นข่าวชาวบ้านและก็ดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวที่ผู้สื่อข่าวรายงานมาหลายฉบับ และก็พอถ้าเผื่ออ่านฉบับเดียวนะครับจะมองไม่เห็นภาพครับแต่พอนำเสนอไปหลายฉบับจะเห็นแง่มุมที่หลากหลายขึ้น และก็ผมเองได้มีการตรวจสอบข้อมูลนี้นะครับ เรียกว่า หลายแหล่งข่าวครับไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านมติชนเมเนเจอร์ออนไลน์77ข่าวเด็ดและก็หนังสือพิมพ์ Daily News ครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเกี่ยวข้องกับจังหวัดอุบลราชธานีด้วยครับเพราะว่าคนที่โดนยิงนั้นครับเป็นชาวอำเภอสำโรงครับ เป็นคนส่ง พูดง่ายว่าเป็นคนที่ ส่งสินค้าเคอรี่นะครับ และก็ไปรู้จักกับสารวัตรกำนันคนหนึ่งอยู่ที่บุรีรัมย์ เป็นหญิงสาวแต่ว่าสารวัตรกำนันคนนั้นครับกลับมีสามีและก็มีลูกแล้วครับและมีหนำซ้ำก็ทั้งสองคนก็ติดต่อผ่าน Facebook นะครับเพราะฉะนั้นที่ผมเคยเตือนนะครับ ในเรื่องราวของ Facebook ในเรื่องของ LINE นะครับถ้าเผื่อเป็นไปได้แล้วถ้าเผื่อไม่อยากให้ครอบครัวแตกแยกนะครับไม่ควรจะไปดู LINE ของคู่สมรสนะฮะไม่ควรจะไปดู Facebook ของคู่สมรสเพราะว่าท่านอาจจะเจอข้อความหรือว่าเจออะไรที่ มินเมต่อการทำลายความรู้สึกครับ ก็เหมือนกรณีนี้ครับภรรยานี้คือเป็นสารวัตรกำนัน แล้วก็ไปติดต่อกับหนุ่มส่งของเคอรี่นะครับชาวอำเภอสำโรงอุบลเราส่วนสามีเขาก็เป็นสอบต.ครับแล้วก็มีลูกด้วยกัน2คนด้วยกันแล้ว2คนนี้ก็มีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งครับ แล้วก็ปรากฏว่านะครับ ทางด้านหนุ่มเคอรี่นี้ครับ ได้มีการขับรถมาจากอุบลครับมากับเพื่อน แล้วก็จะไป พูดง่ายว่าจะพาหญิงสาวนี้กลับมาอยู่ที่อุบลครับ ในขณะเดียวกันฝ่ายหญิงเองก็พอขับมาถึงบุรีรัมย์แล้วนะครับฝ่ายหญิงไม่อยู่บ้าน และก็ในช่วงที่ขับรถมาจากอุบลไปบุรีรัมย์นี้ก็มีการวิดีโอคอลคุยกันมาโดยตลอดนะครับ กับผู้หญิงคนนี้ แต่ว่าพอมาถึงบ้านแล้วปรากฏว่าไม่เจอผู้หญิงคนนี้ครับก็เลยขับรถตามหาผู้หญิงคนนี้ ในขณะเดียวกันทีนี้สามีของเธอซึ่งเป็นสอบต.นะครับซึ่งก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีเป็นที่รักใคร่ของใครหลายคนนะครับในสอบต.นะครับ ก็ขับรถตามรถคันนี้มา ที่เป็นหนุ่มอุบลจากสำโรงนี่ครับก็ปรากฏว่าหนุ่มสำโรงคนนี้ก็ไปเจอรถ ของหญิงสาวคนดังกล่าวนี้ที่เป็นสารวัตรกำนันซึ่งเป็นกิ๊กของตัวเองนี่ครับ พอเห็นรถก็จำได้ก็เลยขับรถปาดหน้านะครับแล้วก็ลากผู้หญิงลงจากรถ เพื่อที่จะนำขึ้นรถของตัวเองพากลับไปที่อุบลครับ ฝ่ายสามีที่ขับรถตามหลังมาก็เลยจอดรถแล้วก็ไปขวางเอาไว้ครับ ไปขวางเอาไว้ แล้วก็สอบถาม เมียตัวเอง นะฮะแต่ว่าเป็นกิ๊กของหนุ่มเคอรี่นะครับหนึ่งคนหนุ่มคนนี้ครับสอบถามว่าตกลงนี้เธอจะไปกับเขาไหมนะครับ ฝ่ายทางด้าน ผู้หญิงบอกว่าไม่ไปเหมือนกันครับไม่ไปพอไม่ไปนะครับก็เลยมีการโต้แย้งเถียงกันทีนี้ครับพูดง่ายว่ารักสามเศร้าเราสามคนครับชายสองหญิงหนึ่งครับ หนุ่มสำโรงนี่ก็มีการท้าทายทีนี้ครับ ท้าทายคล้ายๆกับว่า คือทะเลาะกันแล้วก็ท้าทายนะครับ ทางด้านสอบต.ก็เลยกลับไปที่รถแล้วก็นำปืนมาพอนำปืนมาทางนี้ก็ท้าทายบอกว่าไม่กลัวตายยิงเลยนะครับ ทางนี้ก็ได้ยินคำขอร้องจากหนุ่มสำโรงบอกว่ายิงเลยนะครับก็เลยจัดให้นะครับเพราะว่าถูกร้องขอนะครับ ก็จัดให้4นัดครับ ตายคาที่ครับ ในขณะที่กิ๊กนะฮะหญิงสาวเมียของตัวเองนี่ก็ยืนร้องไห้กระซิกกระซีอยู่ที่ข้างศพ ทีนี้ขณะเดียวกันหนุ่มสำโรงนี่ครับ ไปจากอุบลนี้ไปที่บุรีรัมย์นี่ครับไม่ได้ไปคนเดียวไปกับเพื่อน เพื่อนเองก็ เห็นรับรู้ เรื่องราวตลอดนะครับเพราะว่าในระหว่างที่ขับรถมานี่ก็คือมีการวิดีโอคอลมาโดยตลอด แต่ว่าทางด้านคือเพื่อนชวนมาบอกว่าจะมาเคลียร์ปัญหาที่บุรีรัมย์แต่ไม่ได้บอกว่าจะเคลียร์ปัญหาเรื่องอะไรนะครับคนที่ก็นั่งรถมาด้วยและระหว่างที่เขาทะเลาะกันยิงกันตัวเองก็นั่งอยู่ในรถก็ไม่รู้ว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันครับนี่คือเนื้อหาทั้งหมดที่ผมได้มานะครับจากทางด้านสื่อนะฮะทั้งจากไทยรัฐจากหนังสือพิมพ์ Daily News จากมติชนจาก Manager ออนไลน์แล้วก็จากทางด้าน77 ข่าวเด็ดครับ ภาพรวมเป็นอย่างนี้ครับทีนี้เราจะไปไล่ดูทีนี้ครับไปไล่ดูที ละฉบับ ว่าแต่ละฉบับนี้มีการรายงานข่าวอย่างไรทีนี้ครับผมขอเริ่มต้นจากทางด้านไทยรัฐก่อนนะครับเมื่อสักครู่นี้คือเล่าให้ฟังในภาพรวมนะครับว่าภาพรวมเป็นอย่างนี้ครับนะฮะ โดยทางด้านไทยรัฐมีการรายงานบอกว่าสบจ.เผยสมาชิกสบต.บ้านแวงบุรีรัมย์ลูกน้องคนสนิทก่อเหตุยิงหนุ่มพนักงานขนส่งชาวอุบลถูกหยามศักดิ์ศรีฝ่ายคนตายตามจะพาเมียคนยิงไปอยู่ด้วยจอดรถขวางอ้างสองคนนัดกันอีกทั้งท้าทายให้ยิงเลยทนไม่ไหวก็กดไป4นัดครับนี่ไทยรัฐว่าอย่างนี้ครับ เหตุการณ์นี้นะครับ เป็น <coughs> การรายงานข่าวคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอน 2 ทุ่ม ของเมื่อวานนี้คือวันที่24 พฤษภาคมแต่ว่ารายงานข่าวนี้คือ 25 พฤษภาคมนะครับ กรณีที่นายรมัตผาดไทยสงฆ์ อันนี้ดูนะอันนี้คือสามีนะนายรมัตผาดไทยสงฆ์นี่คือสามีอายุ 48 ปีครับอยู่บ้านเลขที่ 36/2 หมู่ 1 ตำบลบ้านแวงอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์และก็เป็นสอบต.บ้านแวงได้ใช้อาวุธ ขนาด.38 ยิงนายวุฒิพัฒน์หรือว่าแจ็คกาหลง คนนี้อายุ 36 ปีอยู่ที่อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลครับ และก็เป็นพนักงานขนส่งสินค้าบริษัทแห่งหนึ่ง ยิงไป 4 นัดซ้อนครับโดยเหตุเกิดนี้คือ 2 ทุ่มของเมื่อวานนี้ครับบริเวณหน้าสำนักงานอบต.บ้านแวงอำเภอพุทธไทยสงฆ์ เหตุการณ์ดังกล่าวนี้นอกจากจะตกใจและก็สร้างความแปลกประหลาดใจให้แก่ชาวบ้านและก็เพื่อนร่วมงานของนายระมัดเป็นอย่างมากเพราะว่าที่ผ่านมานี้นายระมัดไม่เคยมีนิสัยส่อไปในทางโหดร้ายตรงข้ามนะฮะกลับมีแต่คนรักใคร่เพราะว่าเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะครับอย่างไรก็ตามล่าสุดผู้ก่อเหตุก็ไม่ยอมตอบข้อซักถามของผู้สื่อข่าวถึงแรงจูงใจที่ก่อเหตุรวมถึงภรรยาที่เป็นสารวัตรกำนันที่ไม่ยอมให้สัมภาษณ์แต่ว่าผมตามข้อมูลจากทุกฉบับแล้วอย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเกิดจากอะไรนะครับอันนี้เป็นการเล่าให้ฟังเล่าย้อนหลังนะครับว่าแต่ละฉบับมีการรายงานแตกต่างกันอย่างไรแต่ว่าที่ผมเล่าทั้งหมดนั้นคือเป็นการเล่าหลังจากที่อ่านแล้ว 4-5 ฉบับแล้วมาสรุปให้ฟังว่าเป็นอย่างนั้นแหละ ในขณะที่ทางด้านนายสุรชัยลิ่มวิไลกุลสมาชิกสบต.อำเภอพุทธไทยสงฆ์ได้ออกมาระบุว่าผู้ก่อเหตุนี่เป็นทีมงานเดียวกันนะครับโดยนายระมัดเป็นคนที่ตั้งใจทำงานช่วยเหลือสังคมเป็นสอบต.มาหลายสมัยสาเหตุที่แท้จริงตอนนี้ยังไม่แน่ชัดครับต้องรอการให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวนแต่เบื้องต้นทราบว่านายแจ็คผู้ตายนี้เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีและก็พาเพื่อนอีกคนนั่งรถมาด้วยตั้งใจว่าจะมาหาภรรยาของนายระมัดคือนางสุกัญญาแล้วก็นางสุกัญญานี้ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็น สารวัตรกำนันด้วยนะครับและจะพาเมียนายระมัดหรือว่านางสุกัญญานี้หนีไปด้วยกันครับแต่เมื่อมาถึงบ้านไม่เจอนางสุกัญญาจึงขับรถตามหาจนกระทั่งขับรถสวนกันจึงขับรถไล่ตามมาแล้วก็ปาดหน้ารถของนางสุกัญญาซึ่งขับมาคนเดียวครับแล้วก็ให้มาคุยกันแต่ว่านายระมัดนี่ขับรถตามมา แล้วก็จอดท้ายรถของภรรยา ก็เลยมีรถจอดอยู่ทั้งหมด3คันด้วยกันครับในระหว่างนั้นได้มีการเจรจากันโดยนายระมัดผู้ก่อเหตุได้ถามภรรยาตัวเองว่าจะไปกับเขาไหมเธอนะครับนางสุกัญญาตอบว่าไม่ไปก่อนที่นายระมัดจะโต้เถียงกับนายแจ็คทราบว่าผู้ตายนี้ท้าทายว่า ข้าพเจ้าไม่กลัวตายอันนี้คือแปลงภาษาแล้วนะความจริงแล้วเขาพูดอีกภาษาหนึ่งแต่ว่าเราแปลงและเพื่อให้เหมาะสมต่อการออกอากาศครับข้าพเจ้าไม่กลัวตายเหมือนกันครับแล้วก็จะแย่งชิงฝ่ายหญิงไปให้ได้ครับทำให้นายระมัดสามีนี่ครับก็เลยย้อนกลับไปที่รถแล้วเอาปืนมายิงนายแจ็คเพราะว่านายแจ็คนี่คือท้าทายนะฮะท้าทายจนเสียชีวิตดังกล่าวครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ส่วนตัวคาดว่านายระมัดคงทนไม่ได้เพราะถูกผู้ตายนี้หยามศักดิ์ศรีครับ Tattoo Colour ครับนี่ไทยรัฐรายงานประมาณนี้ครับ ทีนี้จากไทยรัฐเราไปดูฉบับอื่นทีนี้ครับ ไปดูทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News ทีนี้ครับดูภาพจาก Daily News ทีนี้ครับ Daily News นี้ รายงานว่าอย่างไรนะครับเราไปดูทีนี้ครับ โดยทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News บอกว่าพันตำรวจเอกสมยศพื้นชัยภูมิครับผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรพุทธไทยสงฆ์อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้นำนาย ตอนนี้เปลี่ยนชื่อนะฮะก็คือเป็นนายบีความจริงก็คือนายมัดแหละครับซึ่งเป็นสามีอายุ 48 ปีเป็นส.อบต.บ้านแวงครับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากใช้ปืน.38 ยิงนายแจ็คกาทองนะครับ อายุ 36 ปีซึ่งเป็นพนักงานขนส่งสินค้าชาวอุบลนะครับยิงไป 4 นัดซ้อนเสียชีวิตบนถนนสายพุทธไทยสงฆ์หนองสองห้องเหตุเกิดเมื่อ 2 ทุ่มเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมานะครับที่หน้าสำนักงานอบต.บ้านแวงอำเภอพุทธไทยสงฆ์ครับ จากการสอบสวนนายมัดนะฮะที่เป็นสามีนี้ให้การว่าตนเองนี้นั่งอยู่หน้าบ้านครับแล้วก็เห็นรถขนส่งขับมาวนอยู่หน้าบ้านหลายรอบคาดว่าจะเป็นผู้ชายที่มาพยายามติดต่อกับภรรยาของตนเองทาง Facebook เป็นประจำครับ และตอนนั้นภรรยาก็ไปเยี่ยมแม่ที่อำเภอนาโพรู้สึกผิดสังเกตครับจึงขับรถ กระบะตามประกบรถคันดังกล่าวจากนั้นก็เห็นรถขนส่งขับรถปาดหน้าภรรยาของตนเองนายแจ็คได้พยายามที่จะมากระชากภรรยาของตนลงจากรถ จึงลงไปบอกนายแจ็คว่านี่เมียผมนะแต่ว่านายแจ็คไม่ยอมบอกว่า แต่นายแจ็คไม่ยอมบอกว่าจะเอาไปอยู่ด้วยที่อุบลครับก็เลยมีการโต้เถียงกันโดยนายแจ็คพยายามท้าทายว่าข้าพเจ้าไม่กลัวตายนะครับ จะทำอะไรก็เชิญบอกวันฮะ พร้อมกับบอกว่าวันนี้จะต้องเอาเมียมึงโทษทีจะต้องเอาภรรยาของท่านนี่ครับไปด้วยให้ได้ครับเพราะว่าตั้งใจมาจากอุบลแล้วเหมือนกันครับ ตนเองเห็นท่าไม่ดีจึงไปคว้าปืน ออกมาจากรถหวังว่าจะข่มขู่แต่กลับถูกนายแจ็คพยายามจะเข้ามาทำร้ายนะครับ จึงยิงออกไปนะครับไม่รู้ว่ากี่นัดละฮะ จากนั้นก็ขับรถพร้อมของกลางไปมอบตัวกับตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรพุทธไทยสงฆ์ครับ ทางด้านผู้สื่อข่าวของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ก็สอบถามบอกว่าอยากจะขอโทษญาติผู้เสียชีวิตหรือไม่ปรากฏว่า อบต.รายนี้ครับระบุไม่ขอโทษครับ นี่เป็นจากทางด้านหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ครับรายงานอย่างนี้ครับ ทีนี้ขณะเดียวกันครับปรากฏว่าทางด้านมติชนกับ 77 ข่าวเด็ดนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นแหล่งข่าวเดียวกันครับนำเสนอคล้ายๆกันแต่ว่าก็มีข้อมูลออกมานะครับ จากมติชนนี้เพิ่มเติมนอกเหนือจากทางด้าน77ข่าวเด็ดครับแต่ว่าการรายงานข่าวนี้ก็คือคล้ายคลึงกัน และก็ระบุเลยว่าผู้ยิงนี้คือนายระมัดเป็นสามีของนางสุกัญญาอายุ 48 ปีเป็นส.อบต.นะครับส่วนนางสุกัญญานี้เป็นสารวัตรกำนันครับส่วนทางด้านหนุ่มจากสำโรงนี่มาพร้อมกับเพื่อนนะครับโดยจากการสอบถามเพื่อนผู้ตายที่เดินทางมาด้วยบอกว่าช่วงบ่ายนายวุฒิพัฒน์นะฮะหรือว่า นายแจ็คที่ว่านี่ครับมีอาชีพขับรถส่งพัสดุให้แก่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่อุบลได้ชวนตนนั่งรถมาเป็นเพื่อนบอกว่าจะไปเคลียร์ปัญหาที่จังหวัดบุรีรัมย์แต่ไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไรครับมติชนกับ77ข่าวเด็ดนี้รายงานข่าวทำนองเดียวกันครับ แล้วก็ตลอดทางครับทางด้านนายแจ็คหรือว่านายวุฒิพัฒน์นี่ก็วิดีโอคอลคุยกับนางสุกัญญามาโดยตลอดมาจนถึงบ้านนางสุกัญญาแต่ก็ไม่เจอตัวจึงขับรถออกตามหานางสุกัญญาพอมาถึงสามแยกหน้าอบต.บ้านแวงเห็นรถกระบะของนางสุกัญญาขับรถสวนจะเข้าบ้านครับนายวุฒิพัฒน์หรือว่าแจ็คจึงกลับรถแล้วก็ขับรถปาดหน้าเพื่อให้จอดก่อนที่จะไปลงคุยกับนางสุกัญญาจังหวะนั้นก็มีรถเก๋งมาจอดท้ายรถกระบะ มีผู้ชายเดินลงมาจากรถแล้วก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันและก็โต้เถียงกันอย่างรุนแรงตามมาด้วยเสียงปืนเปรี้ยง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 ครับ4นัดครับตนเองจึงรีบไปดูพบว่านายวุฒิพัฒน์หรือว่าแจ็คถูกยิงเสียชีวิตแล้วครับ นี่คือฝั่งของเพื่อนของนายแจ็คเล่าอย่างนี้ครับ ในขณะเดียวกันทีนี้นายสุรชัยลิ่มวิไลกุลสบจ.ของบุรีรัมย์ครับก็ได้ให้ข้อมูลบอกว่าปกติแล้วนายระมัดหรือว่าสบต.นี่ครับเป็นคนดีนะครับมีน้ำใจส่วนภรรยานี้เป็นสารวัตรกำนันตำบลบ้านแวงครับทั้งสองคนกินอยู่ด้วยกันมีลูกด้วยกัน2คนไม่เคยมีปัญหากันแต่ว่าครั้งหลังๆมานี่ ทราบว่าผู้ตายน่าจะมารับภรรยาไปอยู่ที่อุบลแต่ว่าฝ่ายหญิงไม่ยอมไปด้วยครับจึงขับรถตามหาแล้วก็มีการท้าทายกันจนทำให้ผู้ก่อเหตุนี้ทนไม่ไหวครับ นี่ทางด้านมติชนรายงานอย่างนี้ครับทีนี้เราไปดูภาพทีนี้ครับไปดูภาพว่าการ อันนี้เป็นภาพจากทางด้านมติชนนะฮะในที่เกิดเหตุคือเมื่อตอน 2 ทุ่มของคืนวันที่ 24 นะครับมีการรับแจ้งเหตุครับ แล้วก็มีการรายงานสรุปแล้วก็คือนะครับตอนนี้คือเจ้าตัวเองหลังจากที่ยิงแล้วนะครับเสียชีวิตก็ได้เดินทางไปมอบตัวที่สถานีตำรวจภูธรครับมอบตัว และขณะเดียวกันผู้ที่ ตายนี่คือชาวอำเภอสำโรงเป็นหนุ่มที่ส่งพัสดุอยู่ที่อุบลนะครับส่วน ผู้ก่อเหตุนี่คือระมัดนี่เป็นสามีเป็นสบต.อายุ 48 ปีนะครับ ส่วนทางด้านภรรยานั้นก็อายุ 40 กว่าปีเหมือนกันส่วนผู้ที่ถูกยิงตายนี้ โทษทีฮะนางสุกัญญานี้อายุ 37 ปีนะครับส่วนผู้ตายนี้อายุ 36 ปีครับ ส่วนมือปืนนี้อายุ 48 ปี พูดง่ายว่าเป็นรักสามเศร้าเรา3คนครับ สามีเป็นสบต.เมียเป็น สารวัตรกำนัน ส่วนกิ๊กนี่ครับเป็น หนุ่มส่งของอยู่ที่อุบล ทีนี้หนุ่มส่งของนี่คือรู้จักกับภรรยาของเขานี่ผ่านทางด้าน Facebook ติดต่อกันแล้วก็ผูกพันกันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเหมือนกันครับแล้วก็จะนำตัวผู้หญิงนี้มาอยู่ด้วยที่อุบล แต่ว่าฝ่ายหญิงนี่คือถูกสามีถามว่าจะไปอยู่กับเขาไหมนะครับฝ่ายหญิงบอกว่าไม่ไปพอไม่ไปก็เลยมีการโต้เถียงกันทีนี้ครับ มีการท้าทายกันผลสุดท้ายก็เลยนำไปสู่ความตายครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นครับ เมื่อคืนนี้ 2 ทุ่มครับ ก็เป็นเรื่องของ ทางด้านจะว่าไปแล้วก็คือเรื่องของกามล้วนๆเลยครับผม นะ ไม่รู้ว่าจะคิดว่าอย่างไรแล้วครับผม นี่ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจได้เป็นอย่างดีนะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ ก็ฝ่ายหนึ่งก็ล้มตาย อีกฝ่ายหนึ่งก็ติดคุกอีกฝ่ายหนึ่งก็เสียใจกิ๊กก็ตายผัวก็ติดคุกครับ และก็กลายเป็นข่าวดังไปทั่วทั้งประเทศปรากฏว่าผู้สื่อข่าว5ฉบับ รายงานออกมาพออ่านอย่างรอบด้านนะครับจึงรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นครับนะฮะอย่างที่ผมประมวลไปเมื่อสักครู่นี้ครับ เป็นเรื่องของกามล้วนๆครับ ซึ่งเราก็เคยบอกแล้วว่ากามนะฮะเป็นยางเหนียวที่ติดง่ายแต่ว่าเลิกยากครับนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่นี่ครับต้องการที่จะมีบ้านหลังจากที่ทำงานมาจนเกษียณอายุแล้วนะครับ ต้องการที่จะกลับมาอยู่ที่ในตัวเมืองอยู่อมไอแมะเพราะว่าตอนนี้ลูกหลานก็เรียนจบแล้วนะครับมีงานทำอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศก็เหลือเพียงแค่พ่อแม่2คนนะครับที่จะอาศัยนะฮะก็อยากกลับมาอยู่ที่ตัวเมืองไปที่นี่ครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้านี้ตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับซึ่งเขาเองก็เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวคุณภาพนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขกด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถถึง2คันด้วยกัน และขณะเดียวกันนะครับเป็นบ้านคุณภาพวงกบประตูใช้ไม้แคน ตอกเสาเข็มทุกหลังทั้งที่เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับภายในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นและก็ประปาไฟฟ้าพร้อมสับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้าตรงข้ามกับวัด ดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่อีซูซุตังปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงแรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันครับ 3.0 ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรครับในขณะที่ทางด้าน 1.9 ให้แรงม้า 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรครับมีทั้ง กระบะตอนเดียวกระบะแคปกระบะ4ประตูกระบะ4ประตูยกสูง Highlander หรือว่าจะเป็นออฟโรดก็คือ V-Cross และก็รถอเนกประสงค์ก็คือ Mu X ครับทั้งเกียร์ธรรมดาทั้งเกียร์ออโต้6สปีดนะครับคุณสามารถที่จะเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ที่สาขาวารินชำราบเด็ดอุดมน้ำยืนและก็บุญทริก ในขณะเดียวกันหลังจากที่ซื้อรถแล้วนะครับเขาก็ให้ล้อแม็กมาให้ยางรถยนต์มาแต่ก็ยังไม่เจ็บใจครับบางคนก็อยากจะเปลี่ยนล้อแม็กอยากจะเปลี่ยนยางรถยนต์ไปที่นี่ครับถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขานะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ทั้งแก้มเตี้ยแก้มไม่เตี้ยครับและก็รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำครับรวมทั้งการให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำรวมไปถึงการเปลี่ยนโช้คอัพและก็เติมลมไนโตรเจนครับดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าตรงไปถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขานะครับดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าด้วยคุณกัญญาเองก็ย้ำมาจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งนะครับเป็นรถของคุณกัญญาเองครับนี่สิ่งที่คุณจะได้รับนะครับจากทางด้านถาวรยางยนต์ครับ มั่นใจและก็สบายใจได้ครับ ตอนนี้ผมเองก็ยังเจอปัญหาอยู่นะครับคือทางด้านอินเทอร์เน็ตตอนนี้ก็ไม่เสถียรครับ มาถึงเรื่องสุดท้ายในวันนี้ทีนี้ครับ สำหรับเรื่องสุดท้ายในวันนี้ครับก็จะเป็นเรื่องราวของ คือเวลาที่เราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับ แล้วก็จะต้องเดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัดนะครับต่างพื้นที่เราจะเจอปัญหาว่าแล้วเราจะ เป็นห่วงหมาและแมวที่เราเลี้ยงเอาไว้ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนนี่เคยเจอปัญหานี้ แล้วขณะเดียวกันมันก็เป็น pain point ของผู้บริโภคด้วยปรากฏว่ามีคนคนหนึ่งครับอยู่จังหวัดมหาสารคามครับ นะฮะ ในจังหวัดมหาสารคามพบว่ามีปัญหาอย่างนี้ครับเขาก็เลยนะครับ แก้ปัญหาแก้โจทย์นี้ครับโดยการตั้งโรงแรมสัตว์ขึ้นมาครับเขาเรียกว่า Pet Hotel คือเป็น